แอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆ มาเข้าครัวกันอีกนะคะ นี่นะคะ ไปจับปลามาจากตลาดค่ะ หนึ่งตัวสดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ น่ากินมากๆ ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เมนูที่จะทำนี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ก็คือปลาทับทิมทอดผัดเผ็ดนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ น่ากินจริงๆค่ะ ใครสนใจก็ทำกันได้นะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ ปลาที่จับมาได้หนึ่งตัว <laughs> ไม่ได้จับมาเล่นนะ <laughs> จับมาโชว์เพื่อนๆว่ามันตัวใหญ่ขาวน่ากินมากๆเลยค่ะ อวบๆเลยค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ วัตถุดิบในการล้างปลานะคะ ก็จะมีมะนาว มีเกลือป่นนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาล้างปลากันนะคะ เราก็ให้เขาถอดเกล็ดเอาไส้ออกนะคะ ผ่าท้องเอาเอาเอาไส้ออกนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างเกลือกับมะนาวนะคะ นี่นะคะ ดับคาวค่ะ ดับคาวปลานะคะ ล้างให้หมดนะคะ ในในท้องก็เอาน้ำหยอดเข้าไปนะคะ น้ำมะนาวนะคะ นี่นะคะ ระวังก้างนิดนึงนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ เสร็จหลังจากล้างน้ำเกลือกับมะนาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ แล้วก็พักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำสักแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จเราก็มาเช็ดตัวปลานะคะ <laughs> อาบน้ำเสร็จเราก็ต้องเช็ดตัวนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ต้องเช็ดตัวให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะนำลงไปทอดนะคะ <laughs> นี่นะคะ ล้าง เออไม่ใช่ซับซับน้ำออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแล่ปลานะคะ แล่ <laughs> มีดก็ไม่ค่อยจะคมเนาะ <laughs> แล่ก็ระวังนิดนึงนะคะ ระวังก้างก็ก็ระวังมือนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในการแล่นะคะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราแล่ปลากันแป๊บหนึ่งนะคะ เรามาดูวิธีการแล่ปลาของบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ แล่เสร็จตัวกลางก้างปลาหัวปลาเราก็จะเก็บไว้ใช้ด้วยนะคะ นี่นะคะ พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาแล่เอาก้างตรงนี้กลางตรงท้องออกนะคะ นี่นะคะ แล่เอาตรงไม่ต้องเอาเนื้อออกหมดก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะใช้เอาไปทอดด้วยเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แล่ตรงเอาก้างออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแล่เป็นชิ้นๆนะคะ เป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ เป็นแว่นๆพอชิ้นพอคำนะคะ <laughs> เป็นแว่นๆ ไม่ใช่เป็นคอนแทคนะคะ เอาเป็นแว่นๆ <laughs> งงเพื่อนงง โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดูสิคะชิ้นน่ากินมากเลยค่ะ หนาๆอวบๆใหญ่ๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการโรยเกลือนะคะ เกลือป่นนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่นะคะ โรยแล้วก็ขยำให้มันทั่วกันนะคะ เพื่อเวลาเราไปทอดเนี่ย ปลามันก็จะมีรสชาตินิดนึงนะคะ จะอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ติดกระทะนะคะ เคล็ดลับ เคล็ดลับ <laughs> ทาที่ตัวปลาด้วยนะคะ นี่นะคะ เพราะเราตัวตัวก้างปลาเราก็จะใช้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใช้แป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ที่มันเอามาแล้วก็เขย่าโคเล่โคเล่เนี่ยนะคะ คลุกเคล้าให้แป้งมันติดตัวเนื้อปลานะคะ นี่นะคะ เพื่อสะดวกเวลาในการทอดนะคะ ปลาที่ทอดออกมาก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ใครสนใจสูตรนี้ก็ลองจดสูตรแวะทำกันได้นะคะ <laughs> นี่นะคะ ปลาก็จะเป็นชิ้นๆเลยค่ะ น่ากินจริงๆเลยค่ะ ให้มันโดนแป้งพอประมาณนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทาที่ตัวก้างปลาด้วยนะคะ ที่ตัวปลาที่ที่ที่หัวนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ววัตถุดิบทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจดสูตรกันได้เลยนะคะ เนื้อปลาทับทิมหนึ่งตัวค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ผงปรุงรสน้ำตาลทรายนะคะ ใบโหระพา พริกกระเทียม ผักสลัดนะคะ ไว้แต่งจานนิดนึง <laughs> มาค่ะ เรามาทอดปลากันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่เนื้อปลาที่เราคลุกแป้งไว้นะคะ เอาลงไปทอดนะคะ ทอดให้พอเหลืองๆนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องคนนะคะ ลงใส่กระทะไว้สักพักนึงนะคะ ให้พอปลามันสุกแล้วเหลืองนะคะ แล้วเราค่อยมากลับปลานะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ มันจะร่อนมากเลยค่ะ <laughs> ร่อน <laughs> ร่อนนะคะ ไม่ได้ร่อนไปไหนนะคะ อยู่ในกระทะนะคะ ร่อนเล่อยู่ในกระทะนี่นะคะ <laughs> น่ากินมากๆเลยค่ะ เหลืองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ได้หนึ่งจานใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ หนึ่งมื้อเลยนะคะ นี่นะคะ ตักพักใส่จานไว้ได้เลยนะคะ หนึ่งจานเต็มๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ สีเหลืองเหลือง หอมเลยค่ะ หอมปลาทอดเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวก้างปลานะคะ ที่เหลือนะคะ ลงไปทอดด้วยนะคะ เพราะเราจะใช้ตัวตัวก้างปลาเนี่ยแต่งแต่งจานนะคะ จริงๆมันก็มีเนื้อที่เรากินได้นะคะ นี่นะคะ ตัวสำหรับตัวบ้านเก๋ๆเองเนี่ยชอบกินที่มันเป็นก้างเนี่ยที่ติดก้างเนี่ย <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอายกมาพักใส่จานไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาดูนี่นะคะ พริกกระเทียมนะคะ เราก็ตำโคเลโคเล <laughs> ตำโขกโขกโขกให้มันเข้ากันนะคะ พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันในกระทะเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ใส่พริกที่เราตำลงไปเมื่อกี้นะคะ ก็ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ โคเลโคเล <laughs> โคเลโคเลอีกแล้ว นี่นะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเกรียมมากนะคะ เอาเอาพอหอมนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ก็ซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนกะเอานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่นะคะ น้ำปลาซีอิ๊วขาวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็โคเลโคเล ถ้ามันแห้งไปนี่เราก็เติมน้ำนะคะ ใส่น้ำน้ำล้างครกนะคะ ที่เราล้างครกเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยนะคะ อืม โอเคเลยค่ะ รสชาติได้ที่เลย <laughs> อร่อยอร่อยสุดๆเลยค่ะ สำหรับเมนูมือเก๋ๆเนี่ยนะคะ <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ผัดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาเลยนะคะ โหระพา <laughs> โหระพา <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยปลานะคะ ปลาที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ หนึ่งจานเต็มๆ ลงไปสงๆนะคะ <laughs> สงๆ โคเรโคเรให้มันเข้ากันนะคะ ไม่ต้องแรงนะคะ เพราะว่าปลามันสุกแล้วนะคะ เราก็แค่คลุกให้มันเข้ากันกับน้ำพริกที่เราผัดไว้นะคะ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เมนูนี้จะอร่อยสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ สำหรับรสชาติของอันนี้นะคะ ก็จะมีเผ็ดหวานเค็มนะคะ สามรสชาติอร่อยอร่อยค่ะ นี่นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เพื่อนๆ สุดยอดเลยค่ะ มาค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตักข้าวรอได้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สีสันน่ากินจริงๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เมนูนี้นะคะ แนะนำนะคะ ใครสนใจก็ลองทำกินกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันอีกแล้วนะคะ ก็คือปลาทับทิมทอดผัดเผ็ดนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปพรีเมียร์นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจ และชมคลิปบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ.